ผู้นำที่ทำให้ไทยรอดพ้นทุกวิกฤต ไม่ใช่ผู้นำทางการเมืองครับ แต่เป็นองค์พระมหากษัตริย์ครับพี่น้อง
ส่วนเรื่องของการบริหารจัดการประเทศสถานการณ์จนถึงปัจจุบันเป็นยังไงล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ที่สหรัฐอเมริกายืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ยืนข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้หมายความว่าการประชุมที่สหรัฐอเมริกาแล้วไทยจะไปยืนข้างฝั่งของสหรัฐอเมริกาจนถึงปัจจุบันไทยยังคงยึดหลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจนะครับไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยที่สำคัญหลักคิดนี้นะครับใช้มาตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาคือหลักการปกครองหรือการบริหารแบบสยามที่เป็นตัวแบบทั่วโลกนะครับซึ่งทำให้แต่ละประเทศนั้นสามารถเอาตัวรอดได้ดีโดยไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยยึดผลประโยชน์ของชาติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะที่เป็นประเด็นฮอตฮอตร้อนร้อนที่มีการเคลื่อนไหวจากกลุ่มภาคประชาชน นะครับมีการเคลื่อนไหวในกรณีของสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกซึ่งมีการระบุว่าไทยไปทำสัญญา นะครับกับทางสหรัฐอเมริกาเพื่อทำงานเล่นงานจีนนะครับซึ่งภาคเอกชนก็มองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ส่งผลทำให้ ชักศึกเข้าบ้านนะครับแล้วก็จะทำให้ไทยเป็นสมรภูมิไม่ต่างจากยูเครน
สัญญาอินโดแปซิฟิก ที่ไปร่วมมือกับสหรัฐ และกลุ่มพันธมิตร เพื่อต่อต้านจีนนั้น ประเทศไทยไม่ควรอยู่ในสถานการณ์นี้ ยูเครน ใครจะคิดว่าเกิดปัญหาอย่างนี้ เราอาจจะติดตามปรากฏการณ์ของสงคราม แต่เราต้องไม่มองข้ามว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดที่ยูเครน และเหตุการณ์ต่อไปกำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ถ้าพี่น้องจำความกันได้ว่าผมได้พูดไว้เมื่อปีกลาย ว่าผมเองนั้นเนี่ยนะครับเป็นคนไทย ไม่มีความประสงค์จะต้องเข้าข้างมหาอำนาจประเทศใด ไม่เข้าข้างประเทศจีนอเมริการัสเซีย อังกฤษหรือประเทศใดก็ตาม ผมมีหน้าที่เข้าข้างประเทศไทยเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า การอยู่หรือไปของ บุคคลนั้น ต้องไม่พาประเทศเข้าไปอยู่ในภาวะของการเสี่ยง ความจริงประเทศไทยต้องซึมซับประวัติศาสตร์ ว่าการที่สหรัฐอเมริกาเคยใช้ประเทศไทยเราเป็นฐาน เป็นฐานเพื่อที่จะเอาอาวุธลำเลียงขึ้นเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง และเครื่องบินรบต่างๆเข้าไปถล่มประเทศเวียดนามประเทศลาวประเทศกัมพูชา และก็กลับมายังประเทศไทย สถานกงสุลที่เชียงใหม่ มีเหตุผลอะไรต้องมีมูลค่าการก่อสร้าง โดยเปิดเผย มูลค่าเกิน เก้าพัน กว่าล้าน ทางการจีนเขาก็ติดตามวิกฤตการณ์นี้ วันนี้ประเทศไทย ต้องเอาตัวเองออกมาจากอินโดแปซิฟิก และต้องไม่เข้าข้างใคร เข้าข้างประเทศไทยเท่านั้น การชักศึกเข้าไทยนั้น จะเป็นหายนะของชาติมันใหญ่กว่าความเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผมบอก เพราะวันนั้นถ้าเกิดเหตุขึ้นมาจริงนั้น ต่อให้ร้อยประยุทธ์ก็เอาสถานการณ์นี้ไม่อยู่ ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เรื่องราวต่างๆแต่ละคนเราต่างผ่านประวัติศาสตร์ กันมา การต่อสู้แต่ละอย่างกันมา แนวทางทุกอย่างเราผ่านพ้นกันมา อย่างที่ทนายนกเขาบอกว่าไม่ได้บอกว่าใครมาลืมเรื่องราวอะไร แต่เรามีปัญหาเฉพาะหน้าคือการรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้ ปรากฏการณ์เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เมื่อเกิดเรื่องคุณไม่มีวันจะเอาประเทศไทย ไว้ได้ คุณไม่เอาอยู่แล้ว น้ำหน้าคุณไม่มีวันจะรักษาประเทศไทยนี้ได้ แต่ที่ถ้าคุณรักชาติบ้านเมือง สละ ความเป็นอินโดแปซิฟิกเสีย และกลับมาเป็นประเทศไทยอธิบายอเมริกา ด้วยความเข้าใจว่าเรามีหน้าที่เป็นมิตรกับทุกประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอปเปอร์โกไม่ว่าจะเป็นระเบิดคาร์บอมที่แม่สอด ปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ อเมริกาเองก็เตือนนะครับว่าการซ้อมรบของรัสเซียที่เบลารุส เป็นการเริ่มต้นของสงคราม วันนี้ก็เช่นเดียวกัน การเริ่มต้นซ้อมรบของคอปเปอร์โกแม้จะมีระยะเวลายาวนานกว่า สี่สิบ ปี แต่ครั้งนี้ก็มีปรากฏการณ์แปลกๆนะครับ ในขณะเดียวกัน ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าความมุ่งหมายนั้นเนี่ย พุ่งตรงต่อการยึดครองประเทศไทยโดยโค่นล้มสถาบันกษัตริย์
ในเชิงปรากฏการณ์ภาคเอกชนก็เชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวไปที่สถานทูตของสหรัฐอเมริกานำโดยจตุพรพรหมพันธ์และพี่นกเขา นะครับซึ่งเป็นเป็นแกนนำกลุ่ม คปทเดิมนะครับก็ชุมนุมประท้วงตอนยุคของกปปส ไปร้องต่อสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับและก็เรียกร้องให้ไทยยกเลิกนะครับสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไทยเสียเปรียบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้นะครับมีการมองว่าเป็นการชักศึกเข้าบ้านและจะส่งผลทำให้การสูญเสีย Balance of Power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ ประเด็นที่น่าสนใจแต่ความจริงมันเป็นยังไงสนธิสัญญาดังกล่าวมันเกิดขึ้นจริงไหมแล้วถ้าเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นและเราจะมีทางแก้ไขอย่างไร เรื่องนี้ผมได้ทำการตรวจสอบนะครับไปยังกรมสนธิสัญญานะครับซึ่งกรมสนธิสัญญาขึ้นตรงกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับไปดูเรื่องข้อกฎหมายดังกล่าวนะเกี่ยวข้องกับผู้ทรงสิทธิ์ตามกฎหมายผู้ทรงสิทธิ์ตามกฎหมายที่สามารถที่จะไปทำสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกนะครับ ถ้ามีนะครับจะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องสามบุคคลคือหนึ่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สองนายกรัฐมนตรีสามพระมหากษัตริย์นะครับถือว่าเป็นผู้ทรงสิทธิ์ตามกฎหมาย ไปดูจากกรมสนธิสัญญานะครับซึ่งมีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการพบว่า นะครับการทำสัญญาระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นและผ่านมติคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นมาจนถึงปัจจุบัน ไม่มีการทำสนธิสัญญาอื่นใดเลยนะครับสำหรับประเทศไทยกับประเทศอื่นๆหรือประเทศอื่นใด ส่วนกระบวนการทำสนธิสัญญานั้นมีกระบวนการที่สำคัญคือกระทรวงการต่างประเทศต้องร่างร่างเสร็จเสนอรัฐมนตรี และ ถ้าเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ระหว่างชาติเกี่ยวกับเรื่องของดินแดนความร่วมมือยืนฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะต้องผ่านนายกรัฐมนตรีและผ่านสภาผู้แทนราษฎรก่อน จากนั้นจึงนำทูลเกล้าต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะประมุขของรัฐตามกฎหมายเรียกว่าผู้ทรงสิทธิ์นะครับแต่ เรื่องของสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกจนถึงขณะนี้ไม่ได้มีการระบุในเว็บไซต์นะครับของกรมสนธิสัญญาและไม่ได้มีการ ระบุชัดเจนว่ามีการดำเนินการทำสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วนี่คือสามารถตรวจสอบได้ยุคใหม่นิวมีเดียสามารถตรวจสอบได้เลย นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นถ้าสมมติว่ามีการแอบทำนะไม่มีการระบุไม่มีการแอบทำมีการไปตกลงกันกับสหรัฐอเมริกาจะไปยืนสหรัฐอเมริกาเพื่อเล่นงานจีนซึ่งล่าสุดที่กลุ่มองค์กรภาคเอกชนเป็นห่วงเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการลาก อาเซียนทั้งหมด ไปทำการประชุมที่สหรัฐอเมริกาแรกๆก็มีการปล่อยข่าวประเทศนั้นก็ไม่ไปประเทศนี้ก็ไม่ไปสุดท้ายไปหมด นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับผู้นำอาเซียนคราวนี้คือกัมพูชานะครับหรือฮุนเซนปรากฏว่าที่สำคัญในขณะที่ฮุนเซนไปพบกับ คนกัมพูชาในประเทศสหรัฐอเมริกามีคนเอารองเท้าป่าฮุนเซนนะ กาดของฮุนเซนวิ่งเขาจะไปทำการจับกุมแต่ปรากฏว่าการ์ดของสหรัฐอเมริกากัน นะคงเป็นสัญญาณทางการเมืองได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากที่ฮุนเซนนั้นต่อต้านเขมรมาตลอดต่อต้านสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด คนไทยจำนวนไม่น้อย เรียกร้องให้ไทยทำตัวเหมือนกัมพูชานะครับต่อต้านสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนทำตัวเหมือนฟิลิปปินส์ต่อต้านสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนโดยท่าทีของฮุนเซนนะให้ทำท่าทีเหมือนฮุนเซนเหมือนกับดูเตโกตูเตเต้ของฟิลิปปินส์เพื่อต่อต้านสหรัฐอเมริกาบทเรียนอันแสบเผ็ดนะที่เกิดขึ้น ใน กัมพูชาก็คือถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาบทเรียนที่แสบเผ็ดที่เกิดกับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์กลายเป็นสงครามกลางเมืองเมื่อกลุ่มไอซิสนะครับลุกฮือขึ้นมาก่อการร้ายยึดเมืองนะครับจนเกิดการปราบปรามยาวนานกว่าสองเดือนหลังจากที่ ดูเตเกอร์ตูเตเต้นะไปทำการโจมตีประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกล่าวปราศัยโจมตีนะครับที่เวียดนามนะครับในการประชุมอาเซียนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสองประเทศนี้ก็เกิดความวุ่นวายและเป็นฝ่ายตรงข้ามกับฝั่งของสหรัฐอเมริกาคนไทยก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นส่วนหนึ่งแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าประการแรกก่อนนะถ้ามีการใช้หลักกฎหมายที่ผิดนะฮะไปแอบลงนามโดยไม่มีการผ่านสภาผู้แทนราษฎรโดยไม่มีการให้ประมุขของรัฐทำการลงนามนะครับสามารถที่จะร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามนะครับการทุจริตแห่งชาตินะครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายได้หรือฟ้องศาลอาญาทุจริตเพื่อดำเนินการในกรณีของผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ถ้ากระทำความผิดจริงนะครับโดยฟ้องตรงต่อศาลอาญาทุจริตได้เลยหรือฟ้องนะฮะปปชเพื่อดำเนินการได้นี่คือประการที่หนึ่งนะครับส่วนจนถึงขณะนี้ผมตรวจสอบแล้วยังไม่มีการลงนามตามเอกสารที่มีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการยังไม่มีการลงนามนะครับส่วนเรื่องของการบริหารจัดการประเทศสถานการณ์จนถึงปัจจุบันเป็นยังไงล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ที่สหรัฐอเมริกายืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ยืนข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้หมายความว่าการประชุมที่สหรัฐอเมริกาแล้วไทยจะไปยืนข้างฝั่งของสหรัฐอเมริกา จนถึงปัจจุบันไทยยังคงยึดหลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจนะครับไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยที่สำคัญหลักคิดนี้นะครับใช้มาตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาคือหลักการปกครองหรือการบริหารแบบสยามที่เป็นตัวแบบทั่วโลกนะครับซึ่งทำให้แต่ละประเทศนั้นสามารถเอาตัวรอดได้ดีโดยไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน